สวัสดีนะครับ เพื่อนๆนะครับ วันนี้ผม ขอทักทายนะครับ กับบรรยากาศที่ท้องทุ่งนะครับเนี่ยวันนี้ผมก็ อยากจะบอกทุกคนทุกท่านเลยนะครับว่า วันนี้นะครับผมก็ใช้วิถีชีวิตปกติของผมนะครับ ก็ ผมเลี้ยง งัวปล่อยทุ่ง นะครับที่ แดนป่าเขานครศรีธรรมราชนะครับ ผมเผ้า ก็ไม่ได้แต่งหล่อขอหวีผมนิดหนึ่งนะครับเพื่อนๆนะครับ เพราะว่า ไลฟ์สดนะครับจริงๆแล้วนะครับเขาไลฟ์สดแต่งหน้าแต่ผมว่านะครับคนเรานะครับมันแค่ให้ดูดีก็พอนะครับเราอยู่ในท้องสวนไร่นานะครับ แต่เพื่อนๆครับ เชื่อไหมครับว่าวันนี้นะครับผมกำลังทำ ธุรกิจ Top Up to List นะครับเนี่ยผมอยู่ที่ท้องสวนไร่นาก็จริงแต่ Top Up to List นะครับอยู่ที่ไหนก็ทำได้ ถามว่าทำไมอยู่ที่ไหนก็ทำได้ ก็มันเป็นเรื่องราวนะครับแห่งโอกาสนะครับของการที่จะบอกใครสักคนนะครับว่า คุณเสียค่าโทรศัพท์มือถือเดือนละเท่าไหร่ไม่นะครับเนี่ยถ้าเขาเสียเดือนละ700 800หรือว่าเกิน175 บาท เราก็แค่บอกเพื่อนๆบอกว่าเนี่ย วันนี้นะครับ คุณเอา 2,090 บาทนะครับ2,090 บาท นะครับไปลบออกจาก เดือนละเท่าไหร่ของคุณคูณ 12 เดือนเท่ากับ 1 ปีเนี่ย ผมกำลังจะบอกเพื่อนๆนะครับว่า เรามีสินค้านะครับคือ Pro VIP ไม่ใช่ได้ขายโปรไม่ใช่ได้ขายซิมขายเน็ตนะครับ เดี๋ยวเข้าใจผิดนะครับ คิดว่า Top Up to List ขายเน็ตขายซิมนะครับ แต่นะครับ ผมจะบอกเพื่อนๆนะครับ มันเป็นโอกาสนะครับ เป็นโอกาสของทุกคนนะครับที่จะ เปลี่ยนรายจ่าย นะครับ จากการใช้โทรศัพท์มือถือ เพราะทุกคนปฏิเสธไม่ได้ว่าจะต้องใช้โทรศัพท์มือถือไม่ใช่หรือครับและวันนี้นะครับผมจะบอกนะครับว่า อินเทอร์เน็ตนะครับ ของ Top Up to List นะครับเป็นโปร VIP เฉพาะสมาชิก Top Up to List เท่านั้นนะครับ ผมซื้อมา 2,090 บาท ท่านก็ซื้อมา 2,090 บาทแต่นะครับผมบอกเลยนะครับ เน็ตนะครับเป็นของเรานะครับเขาเรียกว่า Unlimit 4 Max เล่นไม่จำกัดจำนวน 1 ปีนะครับ แล้วก็โทรฟรีทุกเครือข่ายนะครับ ไม่อั้นตลอด 24 ชั่วโมง 1 ปี รวมแล้ว 2,090 บาทนะครับ อันนี้คือค่าเน็ต แต่เพื่อนๆต้องมาเป็นสมาชิกของ Top Up to List ถึงจะมีสิทธิ์ใช้ และอินเทอร์เน็ตนี้เป็นของค่ายที่ดีที่สุดของเอเชียนะครับ ผมบอกเลยเป็นค่ายที่ดีที่สุดของทวีปเอเชียจากการตรวจสอบนะครับเพราะได้รับรางวัลชนะเลิศ 5 ปีซ้อนนะครับ ถ้วยรางวัลการันตี 13 ถ้วยรางวัล แต่นะครับ Top Up to List เป็น Big Data เป็นแพลตฟอร์มนะครับ เป็นแพลตฟอร์มเหมือน Facebook แต่อันนี้มันเป็นแอปพลิเคชัน เขาเรียกว่าแพลตฟอร์มอัจฉริยะ ITS นะครับ ท่านสามารถนะครับเป็นสมาชิก Top Up to List ได้ประหยัดอินเทอร์เน็ตแล้ว ท่านจะเปลี่ยนทุกๆรายจ่ายให้มาเป็นรายได้ มันเป็นแอปพลิเคชันที่รวมเอาหลายๆ ระบบมารวมกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีฟินเทคหรือว่านะครับโอนเงินผ่านระบบธนาคาร และก็เติมเงินมือถือให้กับเพื่อนๆของท่านก็ได้นะครับ ผมบอกเลยนะครับว่า Top Up to List มันเป็นโอกาส วันนี้ผมนะครับเอาคอนเทนต์นะครับห้องโลกพัฒนาตลอดเวลาไปให้เพื่อนๆนะครับไปศึกษาข้อมูลนะครับ ดู ผมมั่นใจนะครับว่า โอกาสนะครับ ถ้าท่านแสวงหานะครับ เดี๋ยวนี้สิ่งที่ไม่จริงมันเยอะมาก แต่วันนี้ผมโค้ชเหลิมนะครับ จากท้องสวนไร่นานครศรีธรรมราช นะครับ อดีตนะครับผมก็ เคยอยู่กรุงเทพเหมือนกัน ผมอยากจะให้เพื่อนๆนะครับ ดูว่าเนี่ยผมอยู่ที่ท้องสวนท้องไร่ท้องนา แล้วคนแบบผมนี่หรือครับที่จะมาหลอกลวงเพื่อนๆ <laughs> โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้โอกาสของเพื่อนๆมีแล้วนะครับ ในช่วง วิกฤตโควิดแบบนี้ด้วยนะครับ เพื่อนๆลองศึกษามันดูนะครับ ที่สำคัญนะครับ มันเป็นการสร้างสินทรัพย์ดิจิตอลไว้ให้ลูกหลานของท่านด้วย โอเคนะครับ แล้ว ดู YouTube ด้านบนผมติดไว้นะครับ แล้วก็ เข้าไปศึกษาต่อในห้องโลกพัฒนาตลอดเวลาได้ โอเคนะครับ ยังไม่ทันส่งก็รู้สึกว่าภาพมันหาย โอเคนะครับถ้าอย่างนั้นก็ขออวยพรนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับบน Facebook นะครับ ทุกท่านทุกคนนะครับ มีความสุขสนุกกับการดำเนินชีวิตนะครับ และเพื่อนๆใน YouTube ด้วย ถ้าอย่างไรคิดว่าเป็นประโยชน์ แชร์ นะครับ กดแชร์ไปให้เพื่อนๆของท่าน มันอาจจะเป็นโชคดีของเพื่อนของท่านก็ได้ โอเคครับ โชคดี สวัสดีครับ